แล้วแฟนอ่ะก็เริ่มเอามือไปจับรู้สึกว่ามันตึงมือ มันตึงมืออ่ะมันกำลังแข็งอ่ะนึกออกปะมันกำลังแข็งแล้วบอกว่าจะทำอะไรเนี่ย แล้วมันสวดเข้าไปแบบ วุบขึ้นไปเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะเต็มปากวันนี้อยู่กับพศ ปิงลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีแต่คือเรื่องคุณแม่ก็คือเข้าหูมาแบบเต็มปากเหมือนกัน ว่าแม่ไปบวบอะไรมาเต็มปากขนาดนั้นคะ
อันนั้นกับแฟนไงเรื่องตอนนั้นแบบว่าแฟนไปฝึกตำรวจแล้วก็เพิ่งออกมาคือไม่ค่อยได้เจอกันไง
เราอยากให้แม่เล่าตั้งแต่แรกหน่อยว่าเรื่องวันนั้นเป็นยังไงเหตุการณ์
ก็คือจะบอกว่าตอนที่เขาเป็นนักเรียนตำรวจเนี่ยเขาก็จะมีช่วงนึงที่แบบว่าเขาต้องฝึก ตลอดเลยแล้วกว่าที่เขาจะปล่อยให้กลับบ้านได้อ่ะคือประมาณ2อาทิตย์ครั้งนึง2อาทิตย์ครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วจังหวะที่แบบว่าตอนนั้นคือต้องไปต่างจังหวัดพอดีก็เลย ด้วยความคิดถึงด้วยด้วยความกลัวทุกตีนของเราด้วยอ่ะนึกออกปะเราก็เลยคิดว่าแบบว่ามันใช้เวลาเยอะกว่าจะถึงพิษณุโลกกันนึกออกไหมจากนครปฐมไปพิษณุโลกคือมันนานมากอ่ะ
กี่ชั่วโมง
ระหว่างนั้นน่าจะทำอะไรกันดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ชอบแบบเป็นคนติด skinship คืออย่างน้อยต้องมีส่วนหนึ่งแบบว่าใกล้แฟนไปจับแฟนอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเล่นๆกันไปเรื่อยๆจนแบบว่าเราเริ่ม ไล่เลเวลเรื่อยๆอ่ะเพราะเรารู้ว่าแบบว่า มันก็ต้องเนาะผู้ชายมันไม่ได้เจออะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆเริ่มไปทีละ step อมไปเลย4ชั่วโมง
ตลอดเวลาไหม
ไม่ตลอดโอ้โห อมตลอดเวลาขนาดนั้นก็คือนู่นไปเกิดเป็นปลาช็อกเกอร์
เอาแม่แล้วคือเขาเนี่ยด้วยความที่เป็นผู้ชายเนี่ยยาวนานขนาดนั้นนะก็ทนไหวเหรอ
เขาก็ไม่ทนตรงพิจิตรก็เกิดจะถึงพิษณุโลกละ นึกออกปะ
เอามันก็ใกล้ถึงแล้วนะทำไมไม่ทนล่ะ
มันก็บ้างอะไรบ้างมันก็มันก็ต้องมีอารมณ์บ้างแล้วล่ะ
ก็เลยไม่ถึงพิษณุโลกค่ะจบที่พิจิตรก่อนนะคะปังมาก ปรบมือให้ งั้นเข้าคอนเซปต์รายการหน่อยที่ว่าจะต้องถามทุกคนที่มาว่ามีประสบการณ์การที่แบบไปล้วงเขาหรือว่าเขาล้วงเรา
อ่ะ
โดนลวงอะค่ะโดนไม่ใช่ล้วงแบบไปจกล้วงนะคะแบบประสบล่อลวงอะ
ลวง
feel โดนล่อลวงอะ
คือจะมีตอนเป็นเด็กเลยก็คือตอนช่วงประมาณม.3 ตอนนั้นก็คือแบบว่าจะมีแบบพวกรุ่นพี่กระเทยเขาเข้าค่ายทหารกัน อีเรื่องค่ายทหารคือเรารู้อยู่แล้วกระเทยเข้าค่ายทหารยังไงก็คือต้องไปโดนเอากันนึกออกปะแต่ด้วยความที่เรายังเป็นเด็กอ่ะเราแค่อยากรู้เฉยๆเราก็อยากจะไปเห็นว่ามันสนุกยังไงวะการเข้าค่ายทหารของกระเทยนึกออกปะผมสั้นหัวโปกไปเลยนั่งซ้อนท้ายพี่กระเทยไปแถวบ้านตัวแม่ก็ไป มึงรู้ใช่ไหมว่ามึงมาเนี่ยมึงต้องแบบ
โดนแน่
มึงต้องเอานะถ้ามึงไม่เอาผู้ชายเตะนะคะ พอไปถึงปุ๊บจำได้เลยว่า พี่พาเข้าหลังค่ายขี่มอเตอร์ไซค์ไปอุ้ยมืดมากขับเข้าไปไกลมาก feel เหมือนลัดดาแลนด์อะเข้าผ่านหมู่บ้านลัดเลาะเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นพวกหมู่บ้านทหารนะนึกออกปะก็ขับลัดขับเลาะขับเลาะขับลัดจนไปถึงโรงครัว ที่มีรถเมล์อะรถเมล์รับส่งอะทหารอะจอดอยู่คันหนึ่ง
อย่าบอกนะว่าโดนมาทั้งบัสอะ
ไม่ เราก็เลยแบบว่าอุ๊ยไม่อยากมาแล้วเริ่มกลัวแล้วไม่รู้ว่าแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นก็เลยถามพี่เขาพากันมาเอากันที่นี่จริงๆหรอไม่น่าจะมีอะไรที่ปูนอนแล้วเอากันได้อ่ะคือเหมือนแบบว่าคือยืนกันข้างพงหญ้าเฉยๆอ่ะ น่าจะสักประมาณ30 นาทีผู้ชายก็มากัน มากันประมาณ30 คนมากันประมาณ30 คน
30
30 คน
กระเทยกี่คน
ประมาณ 6 รวมเราด้วยอ่ะประมาณ7
กระเทยหก
คนอุ้ยกลัวเพราะตอนนั้นมาแต่ละคนคือกลิ่นเหงื่อกลิ่นความเปรี้ยวความสเมลความแบบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพิ่งฝึกกันเสร็จแล้วแบบ เสื้อยังเหม็นกันอยู่เลยอ่ะนึกออกปะแล้วพี่ตัวแม่เราอ่ะ ก็ไปลากผู้ชายมาคนหนึ่งผู้ชายก็บอกมาครั้งแรกเหรอบอกว่า ใช่ค่ะ บอกแล้วแต่งตัวแบบนี้ตลอดเลยเหรอ ก็บอกว่าเดี๋ยวเธอรอก่อนสิบอกว่าเดี๋ยวรอเอาพี่เราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยบอกว่า จะรอพี่ทำไมเราถ้าอยู่กันเยอะเราไม่ค่อยกล้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็อุ้มเราขึ้นไปเลย
อุ้มไปเลยเหรอ
ช้อนเลยอ่ะช้อนขึ้น รถ อันนี้ไปเลยอ่ะขึ้นรถเมล์ไปเลย
อืม
เราก็อุ๊ยพี่ <laughs> ยัง ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่หนูไม่ได้นะเพราะหนูไม่ได้ทำแท้งเลยหนูมาแบบว่าขัดขืนไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม
ก็ต้องทำ
อืม
ทีนี้ปุ๊บผู้ชายก็จับเรานั่งลงอย่างนี้ใช่ไหม
บอกบนรถเมล์
แล้ว ให้เรานั่งคุกเข่าแล้วมันก็แกะกางเกงแล้วก็ควักออกมาโอ้โห เหม็นมากอ่ะเหม็นมากอ่ะ
เพิ่งฝึกเสร็จ เพิ่งฝึกเสร็จแน่นอนยังไม่ได้ล้าง
เนื้อออกป่ะแล้วคือพยายามแบบพอมาเปิดออกมา คือ แล้วมันนางก็เอามือเราไปจับแล้วตอนนั้นน่ะเรารู้สึกว่าแบบอุ้ยตื่นเต้นมากอันนี้คือ จริงๆจริงๆด้วยอ่ะพอเนื้อออกปะคือนี่มันไม่ใช่เด็กอ่ะมันคือ
อ่ะ
นาจารเนี่ย
ของผู้ใหญ่แล้ว
มันเราเส้นเลือดคือมันเต็มแผลแบบ สองถ้ามาสมัยเนี้ยถ้าเปรียบเทียบก็คือ2 กำผัวได้อ่ะเพราะตอนนั้นจับไปอ่ะยังเหลือแบบที่อีกอ่ะเราก็อุ๊ยทำไงดีมือก็สั่นใช่ป่ะผู้ชายบอกอมเลยอมเลยบอกอุ๊ย ยัง ยังอย่างเงี้ยแล้วผู้ชายก็กดคอเราอย่างเงี้ยป่ะเราก็โอ๊ยเจ๊ที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ยังยังอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
จนเราแบบโอ๊ยเจ็บหน้าไปหมดเลยรู้แต่ว่า
เออ
ผู้ใหญ่ทำไมมันแข็งขนาดนี้วะนึกออกปะ
เออเออเสียดหน้าเสียดหน้า
เสียหน้าไปหมดเลยอ่ะก็ต้องก้ำกลืนฝืนทนแบบอมเข้าไปอย่างนั้นอ่ะ
เออเออ
แล้วทีนี้ปุ๊บ เราอ่ะเหมือนพอเราโดนบังคับให้อมแล้วมันใหญ่มากอ่ะ
เออจะอ้วก
มันก็หายใจไม่ออกด้วยอ่ะเป็นวิวแบบ อะไรอย่างเงี้ย
หายใจไม่ทันด้วย
หายใจไม่ทันแล้วเราเด็กนึกออกปะเราก็เลยแบบว่าอุ้ยไม่เอาแล้วพยายามแบบปัดปัดปัดทีเนี้ยเหมือนพวกทหารคนอื่นอ่ะมันก็เลยเริ่มรู้แล้วว่าอ๋ออีนี่ไม่เคยอยากจะแกล้งเด็ก
เออ อืม อ่าแม่ ยังไง
ก็เลยแบบวิ่งมาหาเรากันมันไม่ใช่แค่คนเดียวแล้วตอนเนี้ยนึกออกปะมันจะมาประมาณ 4-5 คนแล้วอะแล้วทุกคนก็คือเอาตี
ตีห้า
ตีแขนตีคอตีแบบ คือเอาตีเราไปหมดเลยอะเราแบบอุ้ยกลัวมากตอนนั้นน่ะ ทำอะไรไม่ถูกอะคือทุกคนแบบรุมเอาไปมาให้เราแบบ อมหมดเลยอะเพราะด้วยความแบบเรา ทำไม่เป็นอะแล้วมันดู มันคงจะเสียวมันละมั้ง
มันตลกคนอื่นด้วยไงคนอื่นอ่ะมันตลกเราแล้วก็มันเสี่ยวเราแต่ว่าเราเป็นยังไงบ้างแม่ตอนนั้น
มันอาจจะพี่ มันอาจจะเป็นพี่กระเทยที่มันชอบอ่ะคือพี่กระเทยก็คือขำกันนึกออกปะก็ร้องไห้ทีเนี้ยพอเริ่มร้องไห้อ่ะก็เริ่มกลายเป็นแบบว่า
อืม
เริ่มไม่เอาแล้วเริ่มแบบสะบัดนู่นนี่นั่น
อืมอืมอืมใจ
ที่
ไม่ดีแล้ว
ใช่ใจไม่โอ้โหเอาจริงๆคือจับถอดเสื้อจับถอดเสื้อถอด อันนี้คือเปลือยท่อนบนแล้วเอามาตีตามแขนเราอ่ะดีที่ไม่โดนเอาถ้าเอาตอนนั้นคือแตกนะคะบอกก่อน <laughs> รีบบอกออกไปเลยบอกว่า พี่อย่าหนูยังไม่ได้ทำแบบทำแท้งเลยเดี๋ยวหนูแตกเดี๋ยวนู่นนี่นั่นคือพูดไปเรื่อยด้วยความกลัว
เอาแล้วถ้าแม่ไปลวงเขาล่ะเคยไปลวงเขาบ้างไหม
อ่ะ ถ้าลวงเหรอก็จะเป็นแบบว่าเหมือนจะมีช่วงหนึ่งที่เล่น บีทอล์กให้น้องเนี่ยสมัครให้เนี่ยแล้วก็
อืม
จะมีแบบอย่างนี้เหมือนว่า ช่วงบีทอล์กอ่ะมันจะเป็นช่วงที่ผู้ชายอ่ะมันมาง่ายมากๆแล้วก็จะมีพวกแบบว่า อีแอคที่มันเอารูปเราอ่ะไปใช้เอาไป
อ๋อ อืมอืมอืม
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันเอาไปนัดผู้ชายจากนั้นก็เลยแบบว่าอุ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอก็เลยให้น้องอ่ะโหลดมา แล้วก็ เอามาหลอกผู้ชายให้มาโดนกระเทยอมกันเนี่ยแหละเพราะว่าเราเริ่มมีพวกเพื่อนเยอะใช่ไหม ทีนี้ปุ๊บเราก็ โหลดแล้วก็ใช้รูปเราจริงๆทีเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเรียกผู้ชายมาให้พวกเพื่อน ลุมอะได้ง่ายมากๆเลยอะ ก็เลยเคยนัดมากที่สุดเลยอะ13คน13คน
13คนคือผู้ชายหรือเพื่อน
ผู้ชายเพื่อนมีอยู่กับประมาณ 5-6 คน5คน
อืม
รวมเราด้วยน่าจะ6คน ผู้ชาย คือมานั่งกันแบบเรียงอย่างเงี้ยเลยอะแล้วเพื่อนอะกันมากอยากจะแบบอยากจะได้ผู้ชาย
อืม
ก็ทำไงดีวะทำไงดีวะนู่นนี่นั่นเราก็เห็นเพื่อนแบบ โถเอ้ยเดี๋ยวจะเรียกผู้ชายมาให้ก็เลยโหลดแล้วก็อันนี้มานั่นแหละ ก็นัด ผู้ชายก็ add เราก็ไปไล่ทีละคนเลยว่า ไหมมาเลยแค่นั้นน่ะพิมพ์ไปแค่แบบเอาไหม เอาไหมแล้วผู้ชายส่วนใหญ่อ่ะ ก็จะตอบว่าเอา เพราะใน แอปอันเนี้ยมันจะมีระยะบอกว่าเราอยู่ไหนอืยู่ใกล้ไหมทำอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ ม
มันก็เลยง่ายต่อการแบบนัดเวลาที่เราจะเอาผู้ชายขึ้นไปให้เพื่อนเราอ่ะคือเราจะลงมารับ
อืม
ทีละคน แบบว่ามา กับเราก็พาผู้ชายขึ้นลิฟต์ขึ้นไปที่ห้อง เพื่อนเราก็จะ standby ใส่ผ้าขนหนูรอแล้วในห้อง
<laughs>
มีทั้งหมด4ห้อง ก็เข้าไป ผู้ชายถามว่าอยู่กับใครเราก็บอกว่าอยู่กับเพื่อน แต่เพื่อนไม่ได้เอาหรอกเราเนี่ยเอาเอง
อืม
ก็เลยแบบว่าพอไปถึงปุ๊บก็จะให้ผู้ชายแบบเข้าห้องน้ำก่อนเข้าห้องน้ำเพื่อให้ผู้ชายแก้ผ้านะคะเทคนิคอันนี้ก็คือสามารถเอาไปใช้ได้ถ้าสมมุติว่าเราจะมีตัวสลับ
อ่า
สมมุติว่าเราจะมีตัวสลับเนี่ยเราจะต้องใช้มุกนี้คือถ้าผู้ชายมาถึงแล้วปุ๊บ ให้ผู้ชายเข้าห้องน้ำก่อนเลย แก้ผ้าก่อนเลยแก้ผ้าแก้ผ้านู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บให้ผู้ชายออกมานั่งที่เตียง
อืม
ก็แกล้งให้เพื่อนนอนหลับไปก่อนพอผู้ชายออกมาปุ๊บนั่งที่เตียงปุ๊บ
อืม
บอกว่าเอ้ยเดี๋ยว เขาลืมถุงยาง
อืม
ลืมถุงยางเอาไว้อีกห้องนึงเดี๋ยวมา
อืม
เดี๋ยวเตงนั่งอยู่นี่ก่อนนะ
อืม
ประมาณนั้น
แล้วออกไปเลย
ก็ออกไปเลย เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเพื่อนจัดการเอง
เอาแล้วอย่างนี้ผู้ชายเขายอมไหม เขายอมไหม
มันแก้ผ้าไปแล้วมันจะไม่ยอมได้ยังไงแล้วมันก็มาให้กระเทยมันตั้งใจจะมาเสร็จ
เออ
ส่วนใหญ่ผู้ชายมามันคือมันมีความกำหนัดอยู่แล้วอะประมาณ
อ่า
80-90% อยู่แล้วอะเราจะไม่พูดว่า100เนาะเพราะว่า100มันดูแบบ
ฟัน
มันดูมั่นใจเกินไป
ฟันธงไปหน่อยหนึ่งฟันธงไป
มันดูฟันธงไปนิดนึงเราก็80% เนี่ยคือแบบ ถ้ามันมาถึงแล้วมันเห็นหน้าเรามันเห็นหุ่นมันเห็นความแบบยั่วอะไรของเราอะอย่างน้อยอะมันก็ต้องเสร็จออกไป
อ่า อืม
นึกออกปะ
อืม
ก็ทำแบบนี้
ก็คือเดินขึ้นเดินลง
ก็คือเสร็จคนนี้ปุ๊บ ก็ลงไปเอาคนใหม่ขึ้นมาคนไหนเสร็จแล้วก็มาเดี๋ยวเราลงไปส่งอุ้ยเธอเอากับเพื่อนเราไปแล้วเหรออ๋อโอเคใส่เสื้อผ้า
อืม อืม
จีใส่ให้เพื่อนผู้ชายใส่เสื้อผ้าแล้วก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเรากันอะไรอย่างเงี้ย
ประสบการณ์ครั้งแรกของแม่เนี่ยแม่เคยเล่าที่ไหนหรือยัง
ก็มีบ้างแต่ว่าเขาไม่ได้เอาลง เซ็กครั้งแรกกับแฟนคนแรกอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบมันกลัวทำไม่ถูกเฉยๆแล้ว
ตอนนั้นอายุ
12 13เองป.6 ม.1 อะไรอย่างเงี้ย
ป.6 ม.1
เริ่มเรียนรู้เรื่องเซ็กบ้างเพราะเราเริ่มมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยพวกเพื่อนก็บอกว่ามึงเอาสิมึงลองดูอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นด้วยความแบบอยากลองอยู่แล้วเนาะก็มีโอกาสได้ไปนอนบ้านผู้ชาย ก็เลยลองแต่ว่าระยะเนี้ยประมาณหลังจากที่คบกันแล้วนะประมาณ2 เดือนถึงได้ไปนอนบ้านเขาอะ
อืมอืม
ก็พ่อแม่เขาก็รู้ ว่าคบกัน
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรนะว่าชวนมาเล่นเกมแล้วนอนค้างสมัยนั้นจะมีเกมเพืย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วบ้านเขามี
อ ม อ่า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 
ก็ไปเล่น แล้วก็นอน
อายุเท่ากัน
เขาเป็นรุ่นน้องปีหนึ่ง12แต่ว่ามันก็ไม่ได้มันห่างเดือนอะ
อ่า
ต้องบอกแบบนี้ ทีนี้ปุ๊บก็ เล่นกันไปเล่นกันมาเล่นกันไปเล่นกันมาแล้วมือไปโดน
มึงไปโดนอะไรแม่
มือไปโดนต้องบอกว่าเป็นเนาะเพราะว่าเด็กมันก็ยังไม่ได้ใหญ่มากเราจะไปเรียกว่าไม่ถูก
<laughs>
เขาก็เลยเริ่มมาจูบก่อนเริ่มแบบจุ๊บอะไรอย่างเงี้ยเริ่มจุ๊บเริ่มคอเริ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนเป็นเด็กอ่ะเราไม่เคยโดนใครแบบมาโดนคอโดนหูโดนอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเราก็แบบว่า อุ้ยมันเสี่ยวนะเนี่ยนึกออกไหมมันเสี่ยวนะ
Puppy love สุดๆ
ใช่แล้วแฟนอ่ะก็เริ่มเอามือไปจับ
อืม
แล้วเราก็ รู้สึกว่ามันตึงมือมันตึงมืออ่ะมันกำลังแข็งอ่ะนึกออกปะมันกำลังแข็งแล้วบอกว่าจะทำอะไรเนี่ย จะทำอะไรเนี่ย แล้วแฟนก็เลยบอกว่าแบบลองทำให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากรู้บอกว่า พวกพี่ก็บอกว่าแบบ มันทำได้นะมันแบบแค่อมกันก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็
แล้วจะทำเป็นไหมล่ะไม่เป็น
เรา ไม่เป็นทำไม่เป็นเพราะว่าอีพวกพี่กระเทยอ่ะพวกพี่กระเทยก็จะสอนเราว่ามึงถ้ามึงโดนเอาครั้งแรกอะเลือดมึงจะออกมาเป็นกระโถนนะคะนึกออกปะเราอะกลัวเรากลัวแค่ว่าแบบเดี๋ยวถ้ามันเลยเถิดอะเดี๋ยวมันจะโดนเอาแล้วเดี๋ยวเลือดมันจะเป็นกระโถนนะคะนึกออกปะแต่ถ้าอมก็คงไม่เป็นไรหรอกมันน่าจะเลือดออกตามไรฟันเฉยๆพอ
เออเออ
ทีนี้ปุ๊บก็เลยแบบอ่ะก็ลองเราด้วยความที่แบบไม่เคยเนาะเราก็อมไปทั้งนั้นเลยอ่ะอมไปแบบอมไปทั้งอันอ่ะ
เออ
อมไปทั้งอันแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบสุดทั้งอันของปากเรานึกออกปะเวลาปกติเราก็แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยังเหลือ
อืมอืม
เราก็ อมไปแล้วทีเนี้ยแฟนก็บอกว่า แบบเอาเข้าเอาออกสิ <laughs> นึกออกปะ
เอา
แบบเอาเข้าเอาออกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนในหนังโป๊อย่างเงี้ย
อ่าอ่า อืม
นี่ก็ลองเอาเข้าเอาออกอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันก็ตื่นเต้นมันก็มีฟีลแต่ว่านี่ยังรู้สึกว่า มันทำไมไม่เหมือนในหนังโป๊เลยวะ <laughs> นึกออกปะมันยังไม่เหมือนในหนังโป๊ที่เราดูเลยวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่า อาจจะต้องลองจับ อะไรอย่างนี้บ้างก็เริ่มจับเริ่มนิดนึงแล้วก็สังเกตเสียงของแฟน
เป็นแล้วเริ่มเป็นเริ่มเป็น อืม
มันก็เริ่มเสียวแสดงว่าเราเริ่มมาถูกทางแล้ว
อืม
ทีนี้ก็เลยเริ่มลองทำแบบอย่างอื่นบ้างก็คือแบบว่าลองเลียลอง เม้ม ลองแบบ ชัก ให้มันแบบตรงจังหวะอะไรอย่างเงี้ย ทำไปแค่นี้คือแตกแล้ว
เอา
คือแค่นี้ ก็เสร็จ ครั้งแรกเลยจำได้ก็คือทำประมาณนี้แล้วเราเริ่มรู้สึกว่า กูก็ทำได้นะเนี่ย
เอ้ย
ก็ทำได้นะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เลิศนะเออ
จนกระทั่งแบบมันน่าจะเบื่อให้อมแล้วอะ
เอา
มันก็จะแบบว่า ขอมีอะไรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เราก็กลัว แต่ก็ตัดสินใจเอาวะ กระโถนก็กระโถน
<laughs> ใจโซ่
เย็นวันศุกร์เลย ขโมยผ้าอนามัยพี่มา ใส่กระเป๋าไปเลยแล้วไปบ้านผู้ชาย
เลิศ
ด้วยความที่กลัวเลือดจะไหลไปกระโถนแล้วพ่อแม่เขาอาจจะเห็น กับผ้าปูที่นอนเขาหรืออะไรเขา
เออ
เราก็ไปเลยพอไปจริงๆปุ๊บเราก็ไม่ได้เป็นคนเริ่มเราก็รอให้จังหวะกับโอกาสมันพาไป แฟนก็ เล่นเกมกินข้าวกันนู่นนี่นั่นปุ๊บก็มานอนทีนี้ก็เอามือเราอะไปจับ
อืม
เราก็รู้แล้วว่าเดี๋ยวแฟนจะเริ่ม
อืม
แล้วเขาก็ขอจริงๆว่าแบบขอลองแบบ ลองเอาหน่อยเถอะแบบอยากลอง
อ่า
นานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่า ก็เอาดิมันก็ตกใจว่า รอบเนี้ยทำไมให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ยอมอ่า
ก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเลือดมันไหลเดี๋ยวเอาผ้าอนามัยพี่มาใส่ก็ได้ก็เดินไปเอาผ้าอนามัยมาใส่ให้ดูแบบเอามาโชว์ให้ดูอย่างเงี้ยก็โอเคก็เริ่มทำกัน มันก็ไม่เข้าก็ท่านี้ไม่เข้าท่านี้ไม่เข้าท่านี้ไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ เปลี่ยนมาเป็นแบบ ท่าหันหลังง่ายๆเลย
อืม
ทีเนี้ยพอมันจะเอาเข้าอ่ะเขาก็ถามเราว่าเราเจ็บไหม เราก็บอกว่าเราไม่ประมาณเนี้ยไม่เจ็บ
อืม
เขาก็ทำอยู่อย่างนั้นอะทำ ค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆทำแต่เขาก็บอกว่า อุ๊ยทำไมมันเจ็บจัง ในขณะที่เรายังรู้สึกว่า <laughs> เราไม่ค่อยเจ็บเพราะว่ามันทำอยู่อย่างนั้นจนมันเริ่มแบบรูมันเริ่ม เขาเรียกถ้ามาเป็นตอนเนี้ยพูดแบบไม่อายอ่ะรูมันเริ่มทำความรู้จักกับไปแล้วนึกออกปะ แต่ของแฟนอ่ะคือด้วยความที่เส้นสองสลึงมันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะคือมันบีบมากอ่ะ มันก็รู้สึกว่ามันแบบ อุ๊ยทำไมเจ็บจังทำไมมันปวดอะไรเงี้ย เราก็บอกว่าเราไม่รู้ บอกว่าพอก่อนไหมเพราะว่าเรายังไม่รู้สึกว่ามันจะ เลือดจะไหล มาเป็นกระโถนเลยของเราอ่ะนึกออกปะทีนี้ปุ๊บก็ เขาก็บอกเดี๋ยวถ้าเอาออกอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำอีกหรือว่าจะได้เอาเข้าไปมากกว่านี้ได้ขนาดไหนมันอยากเอาลองเอาเข้าไปทั้งหมดก่อน
อืม อ่า
เราก็โอเค พอมันแบบ หลุดเข้าไปแบบเรารู้สึกว่า น่าจะประมาณหัวมันอะเข้าไปอะความรู้สึกมันเหมือนเชือกขาดอะเสียงมันดังปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอย่างเงี้ย ตาเตอแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างนี้เลยอะ คือเจ็บ
อืมอืม
ทนได้
ทนได้แล้วเขาล่ะ
แต่แบบแฟนรู้แล้วแหละว่าเริ่มเจ็บก็บอกว่า ก็ถามกันตลอดว่าเจ็บไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็บอกว่าอันเนี้ยเจ็บ เจ็บแบบ เจ็บอะนึกออกปะ <laughs> คือเจ็บก็คือแบบ เจ็บแล้วทีนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยๆทำไปเรื่อยๆก็ทำทำทำทีนี้เราก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเจ็บแล้ว
อ่า
เขาก็ค่อยๆแยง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  แล้ว จังหวะเหมือนว่าเขาอะ กระแทกแรงเข้าไปนิด ไปกระแทกแรงขึ้นกว่าเดิมนิดนึงแล้วมันสวดเข้าไปแบบวุดวุดขึ้นไปเลยอะ เราแบบ ถ้าเด้งขึ้นไปบนหลังคาได้อะคือเด้งขึ้นไปแล้วอะนึกออกปะคือมันแบบจุกมากๆเลยอะแล้วเหมือน ขึ้นไปติดบนหลังคา มันเด้งแบบว่า อูดขึ้นไปเลยอะ <laughs> แล้วเราก็แบบว่า แต่แฟนก็คือแบบว่ารู้ว่าเหมือนมันก็รู้ว่าจังหวะแบบ มันกระแทกแรงมันก็เลยล็อกแขนล็อกอะไรเราไว้เราก็
อืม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 
ค่อยๆ หายใจไปก็ค่อยๆก็ทำไปเรื่อยๆทำจนนางก็เสร็จอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เอาเข้าไปจนสุดอ่ะ
อืม
เพราะมันค่อนข้างยาวนะคะถึงเรียกว่าเป็นแต่ก็เป็นค่อนข้างยาวอยู่และดิฉันก็ น่าจะทนได้แค่ประมาณครึ่งอันในวันแรก ในครั้งแรก
เออ
ก็ไปประมาณนั้นแล้วเขาก็แบบว่า ดีนะอะไรเงี้ยเพิ่งรู้ว่ามันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
แล้วแม่รู้สึกยังไงล่ะ
ก็เจ็บ
เออมันก็เจ็บ
แล้วแต่
อีผู้ชายบอกดีแต่แม่บอกเจ็บ
ใช่มันเจ็บมันปวดในรูอ่ะ
แล้ววันนั้นเลือดเป็นกระโถนจริงไหม
เลย ไม่จริง ก็มีออกแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นถึงกับกระโถนอีกอย่างหนึ่งคืออาจจะแบบว่ามีของแฟนด้วยอะไรด้วยเพราะว่าแบบก็ เปื้อนขอบไปหมดเลยอย่างเงี้ย ก็มานั่งดูว่าแบบมันจะเป็นกระโถนจริงไหมด้วยความที่เราก็คือ เราเรียนวิทยาศาสตร์เนาะเราก็เลยอยากจะรู้เหมือนกันว่า มันจะเป็นกระโถนจริงไหมก็มานั่งดูว่ามันเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นประมาณนั้น
ก็สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณคุณแม่ปิงลี่นะคะ
ค่ะ
ก็ทุกคนคะวันนี้ก็เต็มปากเต็มคำกันพอสมควรอยากให้ไปสัมภาษณ์ใครคนไหนก็คอมเมนต์กันมาได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ